พี่คะ มีแชมพูอะไรที่ช่วยลดอาการคันหัวไหมคะ
มีค่ะ แนะนำแชมพูดอกบัวคู่ค่ะ อันนี้ช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้ค่ะพี่
แล้วคันแบบไหนล่ะคะ
ก็แบบมันคันนะพี่มันคันนะ
เออ ก็คันไงเนี่ย ช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้อะพี่
รังแคเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หัวมัน
ไม่
หนังศีรษะแห้ง
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไง
หรือว่า หงอก
ไม่ใช่
แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะคะที่มันคันน่ะ
มันเกิดจากเหาค่ะ
นี่เลยค่ะ แชมพูหนูน้อยนา ไม่เหม็นไม่แสบตาอ่อนโยนต่อผิวและหนังศีรษะ
มันใช้ยังไงคะเนี่ย
ใช้ง่ายๆแค่หมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงมีเห่าล่ะคะ ไม่ได้สระผมเหรอ
ลูกที่บ้านอ่ะมันไปโรงเรียนมันเอาเหากลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
มิก้า
เอ้า มิก้า ข้าวแกงยังไม่มาเหรอจ๊ะ
น่าจะกำลังมาครับ
คุณนินิวสวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า
มิก้า ใส่แว่นทำไม
ผมรู้สึกเจ็บตาครับครูขอใส่แว่นเรียนนะครับ
อ่า เปิดหนังสือเรียนบทที่เจ็ดจ้ะเด็กๆ
หน้าไหนเนี่ย
มามิก้าเราช่วย
อืม
คุณนินิวชอบกินยูโรช็อกโกพายเหมือนหนูเลย
อืม ข้าวแกงก็ชอบเหมือนครูเหรอ ยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต อืม อร่อย กินสิข้าวแกง ครูแบ่งให้ กินเลยลูก
เอิ่ม ครูคะ ถ้าสมมติว่าครูชอบใครคนหนึ่งครูจะทำยังไงเหรอคะ
อืม ครูก็จะไปบอกเขาไง
อืม แล้วถ้าเราไม่กล้าบอกล่ะคะ
ครูก็จะเอาของที่ครูชอบไปให้เขา มิก้า ยังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอลูก
เออ ยยังครับ
ใกล้จะถึงวันปัจฉิมแล้ว ตื่นเต้นกันไหมจ๊ะเด็กๆ
ตื่นเต้นครับ
ข้าวแกงได้ยินว่าคุณพ่อคุณแม่จะพาย้ายไปเรียนที่ต่างประเทศเหรอลูก
ใช่ค่ะ
หู ตั้งใจเรียนนะลูก อย่าลืมกลับมาเยี่ยมคุณครูด้วยนะ
ไม่อยากให้ถึงวันนี้เลย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วสินะ ที่จะได้เจอข้าวแกง
มิก้า
ข้าวแกง
เธอยังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอ เธอลองไปหาหมอไหม
อืม ช่างเถอะ ว่าแต่เธอจะไปเรียนต่างประเทศเหรอ
ใช่
เธอคงจะลืมเพื่อนที่นี่แน่ๆเลย
เราไม่ลืมหรอก อืม เรามีของจะให้อ่ะ
แล้วก็มีของจะให้เธอเหมือนกันอะ
งั้นเราให้พร้อมกันเลยไหม
โอเค
หนึ่ง สอง สาม ยูโรช็อกโกพาย
พายนุ่มๆชุ่มช็อกโกแลต
ใจตรงกันเลยนะ
ที่เราใส่แว่นเราไม่ได้เจ็บตาหรอก
แล้วเธอใส่ทำไมล่ะ
เพราะเราเก็บความในใจไว้ในแว่นสีดำนี่ไงล่ะ
เราไปก่อนนะมิก้า
อย่าลืมมานะข้าวแกง
เดี๋ยวเย็นนี้ว่างไหมครับ ว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมาสามปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารักจริง
เรากลับกันเถอะ อิ๋วต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
เดี๋ยวเราจบม หก แล้วป้ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอก เราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิ๋วเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิ๋วเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม หก อิ๋วจะไปหางานทำ อิ๋วไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูก มีหน้าที่เรียนอิ๋วก็เรียนเลย
อิ๋วตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิ๋วคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อละลูก เสียดายอนาคต
อิ๋วอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น อ่าอ่าเอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊ อิ๋วจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่าพอลล่า มาพาน้องไปทำงานด้วย มีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊ อิวอิวมาเร็วๆมาขนของขึ้นรถช่วยลูกค้าเร็วๆ
ค่ะพี่พอลล่า โห ขายดีไม่ได้พักเลย เป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะพี่พอลล่า
ที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ ขายดีทุกวันโดยเฉพาะยาทาหน้ายาง
ทำไมยาทาหน้ายางถึงขายดี
เพราะคนส่วนใหญ่เขาทำอาชีพสวนยางไง
จริงด้วย
นี่เงินเดือนของพอลล่า นี่ของอิ๋วจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
อู้ยวันนี้จะไปเดินห้างซะหน่อยแล้วเธอละอิวจะไปไหน
อิ๋วไม่ไปไหนหรอกจ้า
อ่ะทำไมล่ะวันนี้เงินออกทั้งทีนะ
อิ๋วอยากเก็บเงินไว้น่ะ
เก๋คะอิ๋วอยู่ไหมคะ
แม่
อิ๋วเขามาเก็บเงินค่าปุ๋ยยางแล้ว เงินแม่ไม่พอ พอจะมีให้แม่ไหมลูก
จ้าแม่
ขอบใจนะลูก
ชีวิตเรามันต้องไปได้ไกลกว่านี้สิ
อิ๋วตอนเย็นเราไปกินบุฟเฟ่กันไหม
อิ๋วไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้อิ๋วต้องเก็บเงิน
เฮียไฮสวัสดีค่ะ อิ๋วอิ๋วเอาน้ำเย็นมาให้เฮียไฮหน่อยลูก
น้ำค่ะเฮีย
เอ้าพนักงานใหม่เหรอเจ๊ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียว อายุยังน้อยๆอยู่เลย แต่ขยันตั้งใจทำงานมาก
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงขายดีไหมเจ๊
ว่าจะสั่งผลิตเพิ่มอีกหนึ่งพันลัง
เดี๋ยวเฮียจัดการให้
นี่พอลล่าเฮียคนนั้นเป็นใครเหรอ
เฮียเจ้าของโรงงานที่เราสั่งผลิตยาทาหน้ายางด้วยนี่แหละ
อ๋อ คนนี้เหรอ เฮียไฮสวัสดีค่ะ
เอ้านี่เด็กร้านเจนกนี่
คือว่าหนูอยากสั่งผลิตยาทาหน้ายางเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
<laughs> ความคิดดีนี่แล้วจะสั่งผลิตกี่ลังละหนู
สักสองร้อยลังได้ไหมคะ
โอ้ยแม่หนูเขาสั่งผลิตกันทีละเป็นพันลังเลยนะ
หนูมีเงินทุนเท่านี้ค่ะงั้นไม่เป็นไรหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอคิดดูก่อนนะหนู
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเฮียหนูจะรอฟังข่าวดีนะคะ
เฮียคิดว่าชื่อนี้แหละ ที่เหมาะกับเขาหนูหนูเดี๋ยวก่อนเฮียตัดสินใจแล้วนะเฮียจะทำยาทาหน้ายางชื่อแบรนด์โขงอายให้หนู
โขงอาย
โขงอายความหมายคือดวงตาแห่งแม่น้ำโขงชื่อนี้เฮียรักและชอบมากเลยนะเฮียให้ชื่อนี้กับหนู
นี่เหรอร้านมหาโชคเจ้าของแบรนด์ของอาย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ อิ๋ว
มิทีน
สบายดี นี่บอเจ๊อิ๋วมหาโชค
เออใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะของอายเป็นแบรนด์ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ของอายไซดีมีคุณภาพแบรนด์เราอยากเป็นตัวแทนของอายไปขายที่ฝั่งลาว
เจ๊อิ๋วฮับตัวแทนจำหน่ายอยู่หวาข้อยอยากเป็นตัวแทนเอาเครื่องไปขายฝั่งพุ้น
ยินดีมากๆเลยจ้า
ข้อยได้ยินชื่อแบรนด์ของอ้ายมาโดนแล้ว เลยอยากมาพ้อหน้าเจ้าของแบรนด์โตจริง มื้อนี้ได้พ้อแล้วเป็นบุญตาหลายหลาย
ยินดีกับความสำเร็จของ อิ๋วด้วยนะเธอเก่งมาก
ขอบคุณนะ วันนี้อิ๋วขอสร้างแบรนด์ของตัวเองแบรนด์ที่มีทั้งความรักความตั้งใจและความเชื่อมั่นว่าเป็นสูตรที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องชาวสวนยางตั้งแต่เห็นขวดอิ๋วขนลุกเหมือนมีองค์พญานาคมาบอกว่าใช่เลยนี่แหละโหงอาย
เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊
เจ๊คะเจ๊เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมี่ยวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย พร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
พี่มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้ว ยังไม่กินข้าวเลย โอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจสิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไง นี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โอ้
หืมเส้นเหนียวนุ่มมาก รสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่า พี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไง เราไม่มีน้ำร้อนเลย
หืมเอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วย เปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุง ยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ ฉีกซองออกก่อน ถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคน ห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อย วันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะ ใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลย รับรองสุกทุกอย่าง เติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีก และขั้นตอนสำคัญ เทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อน เขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหน เห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคน เอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลย รอห้านาทีเปิดออกมา สุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไง รู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืมอิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ